เอ้ย yo what's up สวัสดีน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ และในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโปเกมอน สิบ อันดับแรกที่ผู้เล่น top ร้อยของเกม Pokemon Unite นิยมเล่นกันมากที่สุดนะครับ มันจะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับโปเกมอนพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ติด meta กันใน patch นี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้เนี่ยเขาได้อัปเดตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับผม โดยโปเกมอนพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกมาเล่นมันก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตัวมันเก่งนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ แรงไม่มีแผ่วเลยนั่นก็คือลูคาริโอครับโปเกมอนสาย all-rounder ตัวนี้นะ ปัจจุบันเขาก็ได้ nerf มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่มันก็ยังติดอันดับแรกๆเลยนะครับสำหรับตัวที่ติด meta นะ จากข้อมูลในปัจจุบันนะครับเขาจะเลือกตัวนี้มาเล่นกันถึง สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ จะน้อยกว่าใน patch ก่อนหน้านี้ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ มันก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่ต่อเนื่องนะครับ ยังครองแชมป์ไม่มีใครสามารถล้มไอ้ตัวนี้ได้เลยนะ อันดับที่สองนั่นก็คือดูลาดูดอนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสาย Attacker นะ มีอัตราการเลือกมาเล่นถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ โปเกมอนตัวนี้นะ ตอนที่มันเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่ามัน โอ พี มากๆครับ damage เวลามันชาร์จเนี่ยแรงมากๆนะ ซึ่งตอนนี้ก็โดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ จะน้อยกว่าใน patch ก่อนก็แค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ตัวต่อมานั้นก็คือฮูป้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย supporter ซึ่งได้โดน nerf ไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า move ต่างๆเนี่ยมันยังมีประโยชน์อยู่มากๆเลยนะ มีอัตราการเลือกมาเล่นถึง สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่าใน patch ก่อนหน้านี้ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผม ซึ่ง move ของฮูป้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูมิติกลับไปฐานหรือว่าข้ามระหว่างเลนนะครับ มันมีประโยชน์มากๆ มันสามารถร่นระยะเวลาให้กับเรานะ แล้วก็ Unite ของเขาเนี่ยสามารถเปิดประตูมิติให้กับทีมเรามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกันเอา fight ในการดังป้อม รวมกันเอา buff ต่างๆนะครับ รวมถึงการเอา Zapdos ด้วยนะ ตัวถัดมาอันดับที่สี่ก็เป็นทารอนเฟมครับ โปเกมอนสาย speeder ตัวนี้ก็ติดอันดับ top ๆตลอดเหมือนกันนะครับผม เพราะว่า move ของเขาเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยนะ และก็แรงด้วยครับ ใช้ในการไล่ล่าหรือว่าหนีได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ มันเป็นตัวที่แบบมีความคล่องตัวเนี่ยสูงมากๆเลยนะฮะ อัตราการเลือกมาเล่นก็อยู่ที่ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมากกว่า patch ก่อนหน้านี้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ตัวถัดมานั่นก็คือกรีเดนโปเกมอนสาย Defender นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ป่วนมากๆ แล้วก็เลือดเนี่ยเยอะด้วยนะครับ ตายยากมีการฟื้นฟู เอช พี อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีการเลือกมาเล่นกันถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่าตัวมันเนี่ยยังเก่งอยู่นะครับ อันดับที่หกก็จะเป็น Wigglytuff นะครับ โปเกมอนสาย support ตัวนี้ก็มีการเลือกมาใช้ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ จะน้อยกว่าใน patch ก่อนเนี่ย ศูนย์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ตัวมันก็ยังเป็นตัวที่มีประโยชน์อยู่นะฮะ จะทำให้เกิด debuff ให้กับศัตรูนะ ทำให้ศัตรูเนี่ยหลงไหลเราแล้วก็หลับนะครับผม และอีก move หนึ่งมันก็จะเป็น move ที่เราสามารถกลิ้งได้นะ เมื่อเรากลิ้งไปสร้าง damage นะครับ มันก็จะเพิ่มเกราะให้ตัวเราด้วย ทำให้ตัวเราเนี่ยถึกมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวต่อมาอันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือ Slowbro โปเกมอนสาย Defender นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้รับ buff มาเนี่ย อัตราการเล่นใน patch ปัจจุบันก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จะน้อยจาก patch ก่อนแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ตัวนี้มันเก่งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะ ฟื้นฟูเลือดได้มากถึกยิ่งขึ้นนะครับ และอันดับที่ แปด ตัวนี้เนี่ยเก่งขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือ Blastoise โปเกมอนสาย Defender นั่นเองนะครับ patch นี้ก็มีการเลือกมาเล่นถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ จะมากกว่าใน patch ก่อนเนี่ยถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากที่เขาได้ buff มาแล้วเนี่ย damage มันจะทำให้แรงขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับสำหรับ Blastoise นะ คนเลยนิยมเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นอันดับที่ เก้า นั่นก็คือ Alolan Ninetales โปเกมอนสาย Attacker นะครับ ตัวนี้หลังจากที่ได้รับ buff มาแล้วเนี่ย damage มันก็จัดเหมือนกันนะ จากที่ตัวนี้มันมี ซี ซี อยู่แล้ว แล้วก็ได้รับการ buff มานะ สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ damage ก็แรงนะครับ อัตราการเล่นเนี่ยมันก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ patch ปัจจุบันก็จะมีการเลือกมาเล่นถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ จะมากกว่าใน patch ก่อนหน้านี้ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมผมคิดว่าแนวโน้มมันน่าจะมากกว่านี้อีกนะครับ และตัวสุดท้ายอันดับที่ สิบ นั่นก็คือ Decidueye นะครับ โปเกมอนสาย Attacker เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ได้รับ buff มาใน patch ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะ อัตราการนำตัวนี้มาเล่นก็จะอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมากกว่าใน patch ก่อนหน้านี้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ เนื่องจากว่ามัน buff ให้มี damage ที่แรงยิ่งขึ้นนะครับ Decidueye มันก็มีความน่าเล่นไม่แพ้กับ Ninetales เลยทีเดียวนะฮะจากที่ผมได้ลองแล้วเนี่ย ใครที่โดนมันยิงนะครับ เลือดลดแบบรัวๆฮุบๆเลยทีเดียวนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น move ที่เรายิงลูกดอกออกไปนะครับผม สามารถ last shot แล้วก็สร้าง damage ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับ โอเค และนี่ก็เป็น สิบ อันดับโปเกมอนที่ผู้เล่นระดับ top ร้อยเนี่ยเขานิยมเลือกเล่นกันนะครับ ตัวพวกนี้ก็เป็นตัวที่ติด meta นะ ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในทีมเราเนี่ย มันก็จะสร้างโอกาสในการชนะ และก็การทำเกมให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอฝากสาระสั้นๆแบบนี้ไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ จะได้ไปนำไปปรับใช้ในการเล่นของเราได้นะ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด